สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองบัณเฑาะว์นะคะ อันนี้จะเป็นงานโอทอปของจังหวัดอ่างทองค่ะ หน้ากลองจะทำจากหนังแท้นะคะ หน้ากว้างใบนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวกลองทำจากไม้จามจุรีนะคะ ลงสีแล้วก็เคลือบเงาเรียบร้อย แล้วก็ส่วนของนี้จะทำจากเชือก แล้วก็ทำจากอันนี้เป็นรูปประคำที่ใช้สวดมนต์นะคะ เป็นไม้กลึงอย่างดี ก็งานเป็นงานโอทอปของจังหวัด เป็นงานฝีมือเรียบร้อย แล้วก็มีความทนทานในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเราลองมา test เสียงกันนะคะ ค่ะ ค่ะ สนใจก็สามารถที่จะส่งพัสดุได้นะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 085-122-4104 นะคะ ก็ยินดีส่งพัสดุทั่วประเทศ ส่งต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ